ายใต้พายกลางถึงก็ว่า
สำบายดีพี่น้องสำบายดีพบพ้อกันเฮา
เรื่องก็การไทย
ประมาณเวลาแปดโมงพี่น้อง วันนี้ก็มาอยู่เพื่อนบ่าวฝั่งลาว สิมาไถนาซอยเพิ่น มาฮอดเลย ยังบ่ได้กินข้าวเช้า
โอ้พื้นเรื่องเห็นเบิด
มาเบิ่งบ่าวมีเราเฮ็ดหยัง บ่มีได้เห็นอยู่บ่ตากบตาเขียดนะ
แต่ว่าประเภทหากินกลางคืนนี่ยอม แต่ว่าคุณจักอยู่ตากบตาเขียดแต่ว่ามัน ตาบ่เห็นหุ่งเวลาเอียงไฟแล้วมันมัวหมด
นี่คือแบบว่าอยากเล่นโทรศัพท์อันนั้นหลายก็เลย
ตาบ่เห็นหุ
อยากอัน
เป็นคนสายตาสั่นไง
เพิ่นเฮ็ดกินได้พี่น้องเอ้ยนะ อืม
เฮ็ดกินแล้วไปไถนาเลยพี่น้อง
เออ
บ่าวมีตาบ่เห็นหุน้องเอ้ย
มา
หาขุดหาก้นหากินกลางเว้นน่ะได้
พอเรื่องเงี้ยงนะแม่เฒ่าพี่น้องเอ้ย
แต่เรื่องหากินกลางคืนเนี่ย
แม่เฒ่าโอ้ยสุดยอด เพิ่นยินเสียงกบเสียงเขียดแล้วไปแล้วเดึกๆบ่ลงตีตีสองตีสามบ่ลงเงียง
เออเออ
เมื่อคืนนี้เพิ่นก็ไป
สมัยตะกี้แหงว่าขึ้นสมัยตะกี้เงี้ยงก็ใส่กระบอง
ได้
<laughs> อัน
ไปจุบ่เอาไปจุ
เออกระบองแบบเงี้ยงเสียเคยไปได้แต่ยังเขียนหน่อย
ลงไปกับบ่ได้เฮิงดอกนี่นะ
ใช้ได้อยู่นะ ปาโต มึงดูพี่น้อง บ่โอ้ย
เขาแม่มันไปหาจับกบเองเลยพี่น้อง
จับเองเลยได้นี่ตีสองตีสามเราไป
เออ อืม
แน่นอนขนาด อันผู้นั้นนั้นได้ไปจับก็เจ้าเขียดอยู่บ่ผู้นั้นน่ะ
เสียงห้องแซวๆอยู่เนาะฝนตก อยากไหลหูนอนบ่ละได้หูเมื่อมา
คือสิ เพราะว่าเพิ่นก็ ถือความลึงเคยแบบว่าแต่เคยเยื่องแต่แต่เยื่องตลอดเนาะ
เนื่องตลอด
เพราะว่าสายตาเพิ่นยังดีเด้อพี่น้องเอ้ย กบนี่สิลีอยู่ไส สิเมเพชรแต่ตาก็เห็นได้นั่น อ่ะเพิ่นไปเพิ่นยังได้บักหลายนะ
ปีแรกนี่ก็ ลกไปเยื่องปัดไปเห็นกับโกะใหญ่
<laughs>
โอ้ยเพิ่นข้านกับก่ายกับก่ายตีเอามาหมกจ้า
กับโก
เอา กินฮอตกับโก้พี่น้อง
โอ้ย
กินฮอตตุ๊กแก
ตุ๊กแกก็ถึกมุก
มันอะไรได้ได้
แซ่บเด้อ
ว่าอันได้ยินเขาเจ้าอ่ะเอาไปเฮ็ดสมเคยกินบ่ดิบอ่ะ
เอ้ย
บ่เคย
เขาแห้งแซ่บก็ แต่ว่าแต่อยังน้อยเคยกินอยู่แล้วที่ว่าเขาเอามาปิ้งแต่กินไข่มันนะไข่มัน มันจะไข่ใหญ่แซ่บ
แต่ว่าเคยกินแต่ปิ้งแบบว่า ปิ้งน่ะคือกับซี้นไก่ได้บ่เห็นเขาปิ้งมันตัวใหญ่นะ
เออ
แต่เนื้อมันกะเนื้อขาวนะมันก็แซ่บอยู่
คือกับซี้นไก่นี่แหละบ่ได้ต่างกันเลยกับซี้นไก่นะเดียวกัน
กินแล้วแต่แต่มันนอน
สัตว์ทุกอย่างอ่ะมันก็แซ่บเบิดแหละมันอยู่ที่คนกินคนบ่กิน
มันซอยหัวซอย
ความมักเนาะแล้วก็
อืม
บางคนที่เขาบ่กินนะว้ากินได้ได้เพิ่นว่า
เพื่อนค่ายเพื่อน ข้างโคกกินข้าวบ่มีก็เคยกินเคยกินสองสามเทื่อแต่ยังน้อยอะแต่ซุมื้อก็บ่ได้กินหรอกว่า
เคยคือกัน
แต่ว่ามันก็แซ่บนะมันแยกบ่ออกระหว่างกบวางเขียดหยังเนี่ย
ถ้าจะ ความแซ่บนะ
บางคนเขาว่าแซ่บกว่าอีกเออ
กบเด้อบ่เทียบดอก
เพราะว่าเขาเจ้าลอกหนังมันมันเนื้อคือกันเบิดเลย
แซ่บดีนะ มาปิ้งใส่กับกบนั่นแยกบ่ออกเลยว่าอะไร
แต่ว่า หลายผู้หลายคนบอกว่า ข้างโคกอะมันมีเส้นเส้นพิษเส้นหยังมันว่ากินแล้วเบื่อแต่ความจริงมันบ่เกี่ยวหรอกมันอยู่ที่หนังมัน พิษมันอยู่ที่หนังมันถ้าเราลอกหนังมันออกเบิดมันก็บ่ได้มีปัญหา
แม่น แม่นแหละ
หนังมันไข่มันห้ามกินบอกง่ายๆเครื่องในมันเอาออกเบิดล่ะ
กินเนื้อนะกินได้
ตัดหัวตัดอันนั้นมันเออ เอาไปปิ้ง
ก็แซ่บไปแบบสไตล์หนึ่งคือกันเลยครับก็เคยกินพี่น้อง
แต่หน้าฝนนี่เขาเจ้าบ่ค่อยกินดอกอันนี้
กินยามแลงเนาะยามมันฮ้องเนาะ
เออ ยามเกี่ยวข้าวยามนั่นน่ะมันสิมันไข่คือกบมัน
กำลังเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยอาหารเพิ่นบ่มีหยังเด้ โอ้โห อาหารบำรุงร่างกาย <laughs> แบบว่าสไตล์แบบ ง่ายๆพี่น้อง
มันบ้านลวกผัก
โอ้ลวกผัก
แจ่ว
แจ่ว ถ้าเพิ่นสิปิ้งปิ้งหยังเขาจะเอิ้นหยังบ่จะปิ้ง
ลาวๆเอิ้นสมหมูล่ะ ปิ้งแหนม
ทาง ทางไทยได้เอิ้นแหนม
แหนมแหนมหมู
<laughs> แหนมหมู อืมบรรยากาศพี่น้อง ลงไถนากับมากินข้าวซะก่อนได้พี่น้องเอ้ย โอ้อาหารเฮาแบบ กินนั่นน่ะนี่พี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง กินข้าวเช้าพี่น้องเว้ยก่อนจะลงไปไถนา
ลงไถนาพี่น้อง
ตอนนี้โทรโทรตามนางจ่อยเรียบร้อยเลย
ยังมิดกิรีอยู่แต่ทางใดแหละ
มันยังบ่เห็นมันกินข้าวอยู่มันว่ะ
สงสัย
ตั้งแต่เมืองแอ้เมืองก่อน
แหนมหมูพี่น้องนี่แซ่บแน่นอน
อืมก็แซ่บอยู่
มาพี่น้องมากินข้าวนำกัน
มันซ่อนอยู่กับบ่าวเทิดเอากันกุ้งมาใหาย มาใหายน้ำแม่
ปิ้งสมหมู
ยังมาทันออกมา
กัดกับพริกดิบนี่เข้ากันกระดอก ไม่ต้องจ้ำดอกแจว
หาคนกูบอกบ่เห็นหมอเทิน
บางคนก็บอก
ขนาดโตเฮาเองยังบ่เห็นมาเลยพี่น้อง
บางคนก็บอกคอมเมนต์แบบ ผิดกันบ่กับว่าเทินโอ้ยจะได้ผิดหยังพี่น้องเอ้ย
มันก็สายไปสายมันไปตื่นมาแล้วไปทั้งไปทั้งมันเนาะ
ก็คือมันก็มีเวียกของเพิ่นเฮาก็มีเวียกของเฮาซะ
นอกจากแบบมีธุระหากันอีหลีจังว่า
ก็แม่นเลยเขาเจ้าเขาเจ้าบ่เห็นเลย เขาเจ้าว่าผิดกันโลด
ทางแต่กลางคืนน่ะเราก็ไปเล่นน้ำอยู่คู่มือพี่น้องเอ้ย
แต่มันบ่ได้ท่ายบางอย่าง
บอกตรงๆเขาบ่ค่อยเห็นมันฮะตอนนั้น
แม่นี่บ่ดาวแล้วติดกับเพื่อนเราเนาะ ก็ไปเล่นน้ำกันเพื่อมื้อแต่ว่าบ่ได้ท่าย
อีนาง
จีนางใหม่แบบ แซ่บแหนมน่ะ
จบแล้วป่ะ
อืม
ไม่ได้กิน
กินข้าวเช้าน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยบดตุกคู่ทุกคนหนึ่งผักโอ้ยแซ่บ
กินข้าวเช้าพี่น้อง หนึ่งผ้าห่ม
หนึ่งผักทอดไก่ปิ้งแหนมปิ้งสม
ล่างกับมือล่างจังแม่นจักล่าง
เก็บในสวนนี่
ปิ้งสมหมู
ยังกราบกราบคือเก่า
อือกินนะคอกควาย
ง่ายแบบมันกระว่าอยู่บ่
บ่ได้อึด
อืม
อือหือ
อืมอยู่ก็ล่าง
หนักเมื่อกี้
บ่ได้แง้บ่
นัว
เออบ่บ่จริงไม่ใช่
เทียมไทยนา
หืม ไปหน้าอยู่หลุมบ่ หนึ่งผ้าห่ม
เอาคุณยังแงคือเก่าแม่ บ่ดอกมันบ่จัก
อืมอืม ดอกมันอ่ะนะบ่ได้แง่เนี่ย
ดอก ดอกมันบ่ไงอ่ะ
อืม แม่เลือกเอาอยู่ ตัวดอกแก่บ่เอา
โอ้ย
มามา มา
มา
มือไทยหน้าครับ
มากินข้าว
เรียกหากับสะดุ้งแล้ว
ฮะ
วะโพสไปกับสะดุ้งแล้ว
ว่าไง
ไปหน้าสวยก็ได้สู เกือบไป เห็นเห็นบอก
สบายดีพี่น้อง เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
เอามา
บ่าวเราโพสแต่เด้ไปหน้าสวยกูได้สู
บ่ได้
บ่ทันเห็นบ่ทันเบิ่ง
บ่เห็นนะ
เห็นบอก
เพราะเมื่อวานมาไทยกันเลย มา
มันบ่ค่อยปาดเฟซมันบ่เห็นหยังดอก
เพิ่งตื่นบอก
บ่นะ
แต่เราเพิ่งตื่น
เบิ่งจอมีไพ่ แซดมาบอกแค่นั้น
เออเบิ่งแต่ว่ามีไผแท้
ถ้าเสียงดังอะไรก็เบิ่งว่ะ
เออ
จริงเลยเบิ่ง
บ่เคยมารูปหน้าจอเบิ่ง
เออ
เอามามากิน
สู้ต้องอัน ติดดาวเฟซกูไหวนะซู
โอ้ยปกติแต่โพสมันก็ขึ้นอยู่แล้ว โพสปากมันก็ขึ้นปุ๊บแล้ว
มันจังสิเห็นง่ายๆเว
เฮาบ่ได้เข้าเฟซ
มันเตือนเฮาโทรศัพท์เขาน่ะ
เวลากูด่าสู้สินะ
มันจังดันนี่ง่อย
อ่า
คือเราโพสไปแล้วมันเตือนปุ๊บเลย
เอามากินเอา เอาก่อนเขาเลย
ทางเด็กบ่ยอมข่าวบักหนาวมันก็ได้
เห็น
ขากอกตึก
เอากินกินกิน ก็
ไทยหน้าเมียนบุฟเฟ่ต์ด้วยสิบอก
หากินเอง
บุฟเฟ่ต์ หากินเองไม่หายน้ำหน้าครับ
ฮะ
ผักบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยบ่ได้ปลูกมันเกิดเอง
อืม ผักบ่มีผิดบ่มีไผ่บ่มีสารบ่มีหยังดอก
ครับผม ไม่ได้ขี้ดินเอา
ไม่จะกินดินอบ
นี่หิงว่าป่ะ
อืม
มันเกิดตามคอกงัว
ปลอดสารพิษพี่น้อง
ขี้งัว ขี้งัวขี้ควาย
อืม มันอยู่ในดอกมันนี่ไหมเว้ย
อ่า
ล่างบ่ออก
กระดอกมันเป็นปุ่มๆอ่ะเวลาฝนตกแล้วมันกระเด็นเข้าพอมันพักอะไรมันอยู่ติดพื้นแล้วมันบ่ได้อยู่
บ่ได้แง่ดอก
อืม
โม่นรถหนึ่งรถทิม
ล่าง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 ซื่อ
ล่างซองหน้า
ยำแห้งมาได้เลย
บ่ล่างมัน้บ่ออกเลยนี่ในดอกนะ
โอ ย
อืม
เอาไปกินยังไงหนึ่ง
ไปแดกโตจนน่ะนะแม่เอ้ยจบไป ไหวยังเด็กบ่ออกมาจ้าเนาะ
บ่ได้เอาใจ บ่ได้เอาตอนมันใจ
หักแล้วเราก็จะ ไม่เหลือนะโอ้
มกจะไปต่อมันเปื่อยนะ
นั่นละ
ทำมาปีกมันบ่อยากอันนั้น
บ่ได้ขัวมันบ่ทันเลย บ่ทันกิน
ไปแดกคลองเหรอ
ชวนสิกิน เห็นบ่มีเสียงทอง
อืม
เอามาอีกแล้วกระปุกนะ
หมดแล้วให้อีจ่อยเอาขาไป
ก็ไปว่างไว้ในกระท่อมเรา
โอ
มันมี
้
เราจะเห็นอยู่ดอก
คนอยู่อยู่ลูกชายแล้วปะ
อ้าว
วันนี้คืนดีเราจะเห็นอยู่ดอก
เราเคยพูดเราแล้วกระปุกขาย
ย่ามาออกมาหน้า
เขาจอดอยู่นี่นะ ในตลาดเฮียนนั้น เอาเงิน ลุงเป
อืมมาเหรอ
มันบีบแก้ค่ะ
แหวแหวไปเรื่อยๆด้านล่างนะ เขาจะห่อออกมาแบบนี้
แล้วเขาไปหาภายในเหรอ
มีไฟไหน
มุ้ยมีแต่บับเต้แล้วก็ ไปเนาะ ลูกมัน
อ่ะคือหลงว่าจะแดดเลยเดี๋ยวมาแล้ว
มาขอประเด็นน้ำพุทธะ
งาน
กินเลยกินเลย
ปิดเพลงไหนหนาวมันเป็นไร
ไม่แพงนะ
โอ้
น้ำหนักกระจายตื้อๆนะ
มือไทยหน้าเข้ามาอีกแล้ว
หนึ่งในทีมงานเฮาพี่น้อง
มาผักแห้ง
ปีนี้ทีมงานหลายคือสิแล้วอัน
แบบนี้น้อง
เฮ็ดหน้าแล้วก่อนบ้านก่อนเมือง
แต่ว่าร้านตอนแรกๆเนี่ย
บายดี
เออมันกระลายตอนแรกๆต่อไปมันหน้าภายหน้ามันแล้วเนาะ
เอาโทรทงก่อนเด้อแล้วทงนี้จะไปทงอื่น
มาดำหน้ากูแล้วซะก่อนทุกไป
อืม
ไปตามให้ตัวเอง
ดำซอยกันเบิดนี่
สิให้กูไปว่าผมมีทางไหน
วิ่งเลยจอย
เออ กินสวนเฮ้ย
อืม
กินอิ่มแล้วพี่น้อง
อืม
กินข้าวกันยังอ่ะ
กินข้าวกับคนเขียดมันคือเป็นยังเขียดได้สามโต
กลัวเป็นห่วงเมีย
โอ้ยไปเหี่ยวเกียด
สาวจอยกินข้าวก็ป่นเขียด
ไปเหี่ยวเกียดไปสามโต
แม่
เหรอกีฬาไอ้ละจอย
ไม่เขียดนะนะหมูนี่
เอ้าแสดงว่ามันเองดอก
ก็ลงไปวางแข้งนี่นะอะไรครบสี่โต
คนคือมันเมาคน อืม คนคือมันเมา อืม
ที่บ่เปิดไฟอะแมงเม่าเฮ้ยขัวโลด
ก่อน
แมงเม่ามันตัวใหญ่ๆนะ
หาเยื่องมาให้นะเกลียดนะมันเหนื่อย
ตะลิซ่าพนลูกชายได้
ได้แล้ว
เอาว่าผู้หญิง
ได้แล้ว อารมณ์เพชรแล้ว กระแทงลูกนะ
ได้แต่เฮิงมาได้น่ะ
ตั้งว่าเนี่ย
ไม่ตื่น
ไปได้อยู่จ้ะ
อะไรนะครับ
มันเป็นกอบบ่
ใช่หรอ
มีตะลิซ่าสักพิมพ์
ด็อกเตอร์ลูซอ
อืม
ลูกชาย
แล้วคนเหรอลูกเรา
น้องบ่ได้
แล้ว กูเศร้าห้างออกมาเลยนะ
อืม
ห้างเกิดเมื่อวาน
ไปได้อยู่เป็นกอกบ่
เออ เพราะฉะนั้นติดติดท้องถึงเมื่อวานนี่ ไปที่หูเวลา ได้ถ่ายทอดเมื่อวาน
อื ม
คือเก่าเดือนอะไรใช่ว่าคือจังว่า
เนาะ
อืม
ผู้ใด
เราพิมพ์นะ
ตาลิซ่า
ได้กัน
อืม
ใช่เนี่ยมั้ง เพื่อนกินข้าวแกงเห็ดเพาะโอ้ยมันมันจะมีแห้งบ่มันนี่วะ
เอาเอาไปพอใส่
อ้าวผม พี่พ่อมาใช่
หมูหายใส่มือผมแล้วมือจะเอาไปน้องเพื่อนเนี่ย
เออ เออ ที่เฮ็ดโซ่
เราหมูไปหามาใหาย
เฮ็ด
บอก
บอกแน่ว่าป่าได้เป็นระเบิดมันเนี่ย
โซ่
<laughs> ขอปิดคลิปไว้ซั่นเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิลงไถนาต่อเด้อเบิ่ง
มันออกมาให้
บ้านนะ
ติดตามคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืม
บ้าน
ฝากติดตามส่องเบาไก่
กดไลค์
นะ
เด้อพี่น้องเด้อ
ก็เข้าไปเก็บอยู่ไซเนาะ
ฝากไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง
ขอบได้หลาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง
มันไประเบิดป่าเนี่ย
สามีลาอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขทุกคน